นี่เป็นหมู่เลยครับผม สามสี่ดอก ดอกพอดีแกง สามดอก สี่ดอกตัว สาม ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุผู้สุคน มื้อนี้มากับบรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับ มาเลาะป่าแถวอำเภอขุนยวมนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเนาะ เมื่อวานนี่ ได้เห็ดอยู่นะครับผมแต่ว่าไฟล์วิดีโอนั่นมันเสียนะครับก็เลยบ่ได้ลงคลิปครับผมเมื่อวานนี้ ก็ไปเบิ่งได้ในช่องฮักบ้านนาเนาะครับเนาะของน้องแพงนะครับได้เห็ดหลายอยู่ ก็เลยมาซ้ำหม่องเก่านะครับ เป็นเห็ดดินเห็ดเครื่องนะครับผมเห็ดกอแดงส่วนหลายเมื่อวานนี้ อ่ะลองเลาะเบิ่งครับผมถ้ามีอีกนะครับ พามาเบิ่งหม่องเก่าเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้ผมเก็บอยู่ห่มนี่นะครับ นี่เป็นเห็ดกอแดงน้อยแบบนี้นะครับ นี่ดอกน้อยๆมันกำลังขึ้น โอ้ผมเหยียบไปเมื่อวานนี้ ดอกเดียว นะครับ ดอกกำลังจุ่มๆ นี่นะครับผม สองดอก โอ้ยหัวหลุด อีกดอก ขึ้นมาใหม่ เหลือบ่หลายแล้วครับเมื่อวานนี่เป็นหมู่ดีดีครับผม นี่ดอกน้อยมันก็มีอยู่นะครับเนาะจงไว้ก่อนครับ นี่ กำลังแกงแซ่บๆเลยเห็ดกอ อยู่ใต้ใบตองนะครับผมนี่ ต้องเคลียร์เอาครับผม เคลียร์ปิ้นไปแล้ว สองดอก ปิ้นไปอีกดอกนึงแล้ว นี่นะครับสองดอก ปิ้นไปแล้ว นี่ดอกแข็งดีอยู่ครับผม โอเคดอกหนึ่ง นี่ครับ อีกดอก นี่เห็นอยู่นี่อีก นี่ครับผม นี่นี่ โอ้เป็นมูเลยครับผม สามสี่ดอก นี่อีกนะครับเนี่ย หนึ่งกินแกงกินแซ่บนะครับ อีกสองดอก โอ้ยเบิ่งดอกน้อยๆมัน เต็มเลยครับนี่ ดอก แกงเล็ก พอดีคำครับผม เก็บเอารถ ดอกน้อยๆอ้อๆนี่ครับผมนี่ สองดอก เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผม มันเกิดเป็นหมู่ เฮ้ยทางใต้นี่อีกตัวนึง ใต้คอนนี่ครับ เพีย อุ๊บ โอ้ดอกเป็นไง สามดอก นี่อีกนะครับเนี่ย กำลังออก ใหญ่เร็วนะครับเห็นอันนี้นะครับ มือสองมือมันกระบานแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมืออื่นก็แก่แล้วครับ สามดอก โอ้ สี่ดอก นี่ สามดอก นี่บางมองก็ สีขาวๆแบบนี้ครับผม สีบัวแดง นี่สองสามดอกสี่ดอก นี่ครับ นี่ กำลังงาม อันนี้คือจังเห็ดนาแหล่ หมอกเฮีย เห็ดนาแลนะครับเนี่ย เห็ดนาแลก็ออกครับ นี่ครับ ดอกนี่ขึ้นล้าครับผมบอก อีกนะครับเนี่ย สองสามสี่ดอกอืมนี่ใต้ใบไม้ก็มีครับ โอ้พี่เด เมื่อวานบ่ได้เคลียร์มาทางนี้ บานเลยครับ แข็งดีอยู่ครับ โอ้เพียอีก ดอกดอก สองดอก ดอกนี่เปื่อย ได้ดอกเดียว ตัวนี้ดอกนึง นี่ครับ อืม เห็ดทานน้อย เกิดแล้วครับผม เนี่ย แซ่บคือกัน มื้อนี้เป็นเห็ดดินเห็ด ดอกเห็ดใบครับผม หลังจากเห็ดละโงกไว้นะครับ เห็ดละโงกไว้เบิดแล้ว เห็ดทาน ดอกนี้คือเปื่อยแท้ จากดอก ดอกหนึ่ง อืมแมงบงหานนี่นี่ แสบนะครับนี่ ถือว่าได้ โอ้นี่เด็หมูหนึ่งตัวนี้ กูได้ ครับผม นี่ นี่เป็นหมูเลยครับผม อู้ดอกนี่ดอกไง นี่ดอกดอกจุ่ม นี่โอ้กำลังแกงแซ่บๆ เอา นี่มันเล่มขี้เก่าได้หลายอยู่ครับผมนี่ หลายเติบแล้วครับ ดอกนี้ขึ้นแล้ว ฝนตกทุกมื้อนะครับผมอยู่แม่ฮ่องสอน ตกดีเดีย อันนี้เป็นเห็ดน้ำแป้งครับผม เปื่อยเบิดเลยล่ะ ฝนตกห้ำ ได้บ่ ได้นะ อืมอีกใต้คุ้มไม้พี่ครับ สองดอก เขี่ยไปก็พ่อไป อืม ยังบ่ง อืมโอ้ยกระเด็นไปแล้วนี่ ดอกงาม สามดอก กำลังงามเลยครับผม นู่นนู่นนี่แม่นบ่ โอ้ ฟงไปแล้ว สี่ดอกครับ นะครับผม ถ้าบ่เคลียร์บ่ได้นะครับเนี่ย เบิ่งใบในใบไม้มันหนา เปิดออก แดงจึงครึ่งอยู่โอ้ตื่นเบิด ดอกพอดีแกง เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผม เบิดแล้วบ่ อุ้ยนี่เด็กนี่ เห็นไหมครับดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ยหัวหลุด นี่ครับ อ๋อนี่ครับผม มาเอาขี้เก่า <laughs> ได้หลายเติบ ใหญ่เร็วนะครับเห็ดอันนี้ อู้อีกนะครับคุณเห็นปะ แดงๆอยู่ปุ่น แต่ว่าจะเฝ้าย่างไปนะครับเดี๋ยวมันจะเหยียบ ยาวก่อน มีอยู่นี่ดอกหนึ่งนะครับ ดอกหนึ่ง ทางนี้หลายดอกอยู่ สองดอก อืม แมงกินน้องแพงอยู่นี่ครับผม
เจ้า
เฮ้ยหมานบ่
ได้อยู่
โอ้ได้หลายอยู่นี่ครับผม
ได้หลายก็น่าเอ็มอู้
นี่
ไปเคลียร์ห่มเก่ากะ
ผมเก่า
มันว่าละ
มันออกเป็นหมองนะครับผม หมองอื่นก็บ่ค่อยมีเดี๋ยวลองหาบนโฮมใหม่นะครับเนาะ ที่เกิดเป็นจุดของมันครับผม นี่นี่เห็นปะ เมื่อวานนี่ก็เก็บเอาอยู่นี่ครับผมโฮมหนึ่งเอ้ยโฮมหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาใหม่แล้ว ดอกหนึ่ง นี่ งามอยู่ บางคนก็เอิ้นเห็ดเห็ดแดงมูนะครับผม นี่มาหมองเก่ามันก็ขึ้นมาอีก นี่ เห็นไหมดอกตูม นี่เมื่อวานยังขาวๆอยู่นะครับนี่ นี่แดงเนี่ย สองดอก นี่ครับ จุ่มหนึ่งนี่จุ่มหนึ่ง โอ้ดอกแดงๆ โอ้พีกดอกหนึ่ง
เอ็ม
ได้อยู่
เอ้ย ลัดหน้าแพงเอ้ย ไหนพอเราได้หลายก่อนไหน
<laughs>
ไหนไหนพอเราขอดูหน่อยโอ้ยไปมาหุบเอาก่อนมองเขาความให้ม่วง
เฉียบติ้นไปแล้ว สองดอก ระวังเหยียบเห็ดนะครับ นี่ดอกนึง บานแล้วครับ โอ้โหตั้งหลายดอก ดอกงามๆครับ สามดอก สี่ดอกตัว นี่ ดอกแดงๆ สามดอก อืม ขาวลากครับผม <laughs> อยู่ใต้ใบตองหนาหนาครับ อย่าถึงมันแตกแบบ อืม นะ อืม งาม สองดอก อู้พี่ อู้ อู้พี่ เกิดเป็นหูดีขนาด อืมเต็มมือเลยครับผม นี่ซอยกันเคลียร์อยู่นี่ครับผม โฮมนี่มันเกิดเป็นมองเป็นมองนะครับ โอ้ดอก อีกจุ่มหนึ่ง หลายดอกอยู่นะครับเนี่ย ดอกน้อยก็เอา เคลียร์ปินลังงางเลย สามดอก
กินไปน้ำแกงกัน
ดอกน้อยโพดอันนี้บอก เห็ดทานครับนี่ขึ้นลาเบิด ไม่กันนะ <laughs> นาพี่น้องเคลียร์ฮอดบ่ไป นี่เห็ดทานน้อยครับผม นี่เห็ดทานน้อยนะครับผม แซ่บคือกันนะครับนี่ เห็ดทานน้อย หนึ่งกินกับแจ่วกับป่น นี่ขึ้นล้าครับผม ทาน ขาผูเบิด อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับผม ได้ดอกเดียว ป้วงไปแล้ว เห็ดทาน สองดอกครับ เห็ดกอ เน่าก็มีครับผม ดอกนึง อยู่นี่ สองสามดอก โอ้หมด เอาละครับผมก็คือสิพอซ้ำนี่ครับเดี๋ยวย่างออกจากป่านะครับเนาะก็ได้ตาหนึ่งพอดีนะครับผมส่วนหลายก็เป็นเห็ด กอแดงนะครับ อ่ะถือว่าหมานอยู่ครับผมเนี่ยไว้ไปสรุปผลงานกับของน้องแพงอยู่ทางออกครับผม ตอนนี้มืดครึ้มแล้วครับผม ฝนก็ ลิ้นมาเรื่อยๆนะครับ ออกจากป่าแล้วครับผมก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดดินเห็ดเครื่องคือเก่านะครับผมส่วนหลายก็เป็นเห็ดกอแดงเนาะครับ
เจ้า เจ้า
โอ้บ่ธรรมดานะครับเนี่ยมัน
เออ
เลี้ยมขี้เก่าเนาะ
เจ้าที่เก่าเฮา
พูดอะ มันหมานอยู่นะครับเห็ดนาแลเห็ดทานเห็ดน้ำแป้งก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับมื้อนี้
อืม นี่แพงบ่ได้เฮ็ดทานหลายแล้วเนี่ย
เห็ดทานก็ได้หลายเติบนะครับเห็ดทานน้อย นี่สองคนสามคนกับน้องบ่าวเนาะครับเนาะได้สองตาพอดีนะครับก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับผมนี่
อืมสามคนเจ้า อืม
พิกัดมองเกานะครับอำเภอขุนยวมนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไม้ครับผมช่วงนี้หาเก็บเห็ดดินเห็ดเครื่องไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเห็ดละโงก
เจ้า
ก็รออีกบ่โดนเนาะคิดว่า
เจ้าคิดว่าประเมิน
ฝนตก ฝนตกดีขนาดครับผมแม่ฮ่องสอนนี่ตกเกือบทุกมื้อนะครับผมบรรยากาศก็แดดยังบ่ทันได้ออกมื้อนี้ก็ได้ เอามืดๆครึมๆครับผมเดี๋ยวได้กลับบ้านก่อนแล้วครับเดี๋ยวฝนที่ตกห้ำเอาไว้เอาไว้พอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มันๆครับผม